สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมมาจัดกิจกรรมรุ่นใหญ่วัยเก๋าที่บ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสายห้านะครับ กิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นเพื่อผู้สูงวัยนะครับ จะได้ให้ผู้สูงวัยมีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับ จะได้ไม่เหงานะครับ จะได้มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ก็จะได้สนุกสนานกันในวันหยุดนะครับ
อ่าพี่เบนซ์สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี เอาแล้วเวทีตรงไหนอะไรยังไง เวทีเครื่องเสียงเอาไว้ตรงไหน
ลงแล้วใช่ไหม พี่เอกช่วยผมยก
ฮะ
เดี๋ยวมานี่เครื่องเสียงไว้นี่
เออ เตรียมความพร้อมเตรียมความ
วันนี้เอกมิวสิคคอมก็ได้เอาเครื่องเสียงมาออกงานนะครับ ก็มาช่วยจัดกิจกรรมให้สนุกสนานนะครับ สร้างความบันเทิงให้กับผู้สูงวัยนะครับ ก่อนจะถึงเวลาจัดกิจกรรมนะครับ ผมก็ขออนุญาต ตั้งเครื่องเสียงก่อนนะครับ เพื่อ เช็คระบบให้เรียบร้อยก่อนจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้สูงวัยนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการชุมชนและคณะกรรมการนิตินะครับ และน้องๆจากอาสมศิลป์นะครับ ก็มาจัดกิจกรรม ให้กับผู้สูงวัยนะครับ จะได้สร้างความบันเทิง ให้กับผู้สูงวัยจะได้มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ แล้วก็จะได้สนุกสนานกันนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเครื่องเสียงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขอเช็คระบบนิดนึงนะครับ สาธุสาธุขอให้ผ่านไปด้วยดี
รอตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงที่ใครใครก็คอยไม้ตา ตรงที่หัวใจพี่ยังไม่กล้า จะยืนตบตากับหัวใจ ลำบากที่น้องเมื่อพ่อคงตาย ครอบครัวระสำระสายเหมือนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ ป่า
อาศัยน้ำเมา อกหักจากคนรักเก่า แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซหน้าใส คนจนมอ
สำหรับ ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็จะมาลงชื่อตรงนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าไป ร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ ทางนี้เขาก็จะมีจัดอาหารสี่ภาคนะครับมีภาคเหนือภาคอีสานกลางใต้นะครับ ครับตอนนี้เวลาก็ใกล้เก้าโมงนะครับก็จะถึง เวลาที่ เริ่มทำกิจกรรมกันนะครับเดี๋ยวก็จะให้ผู้ที่มาลงทะเบียนเข้าไปอยู่ข้างใน วันนี้เราก็จะมีอาหารสี่ภาคนะครับอันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยาใต้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อาหารอีสานนะครับ ไก่ปิ้งนะครับ แล้วก็มาส้มตำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาหารภาคกลางนะครับ ต้มมะระนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นอาหารเหนือนะครับ วันนี้เราก็เตรียมอาหารให้สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ได้กินให้กันให้เต็มที่นะครับวันนี้มีอาหารสี่ภาคเลยวันนี้กินให้จุใจเลยครับ
ตรงนี้ภาคกลางต้มมะระนะครับ ต้มมะระกับนะครับของหวานจะมีถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับ สุดยอดครับของภาคกลางครับ เรา present หน่อยภาคเหนือ present หน่อย
ภาคเหนือเป็นไงบ้างครับ
น้ำพริกหนุ่มแคบหมูค่ะมีน้ำพริกน้ำปูด้วยก็ทำเหมือนพริกหนุ่มแต่ว่าใส่น้ำปูเข้าไปมันก็จะดำค่ะอร่อย แต่บางคนอาจจะทานไม่เป็น โอ้ยมาให้กำลังใจภาคเหนือหน่อยโอ้ย
ส่วนใหญ่ ผู้สูงวัยก็จะชอบอาหารอีสานแล้วก็อาหารใต้นะครับ ทางภาคกลางและภาคเหนือรู้สึกจะเหงานิดนึงนะครับ
ไปไปแล้วมาเอาไปได้อีกเอาไปกินได้อีก อันนี้หมกไก่ หมกหน่อไม้
วันนี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศของผู้สูงวัยได้สนุกสนานและก็อิ่มท้องกัน เราก็มีพลอยมีความสุขไปด้วยนะครับ
หมกไก่
ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆอาสมศิลป์ด้วยนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงวัยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนิติและคณะกรรมการชุมชนบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสายห้าเลยนะครับที่ร่วมมือกันได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับผู้สูงวัยนะครับ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มเข้ากิจกรรมแล้วครับ ก็ให้พี่ดุษฎี ประธานชมรมรุ่นใหญ่วัยเก๋ากล่าวเปิดงานนะครับ
พูดด้วยนะคะแล้วก็จากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะทุกครั้งที่เรามีจัดกิจกรรมรุ่นใหญ่วัยเก๋านะคะเราก็มีความสนุกสน ด้วยกันอย่างนี้ค่ะได้ทั้งความสนุกและก็ได้ออกกำลังกายนะคะอันนี้เราต้องขอบคุณน้องๆหน่วยงานอาสมศิลป์นะคะที่นำสิ่งดีๆมาให้กับพวกเราเนาะได้คลายเหงาแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เจอกันยาวนานเลยเพราะว่าเนื่องจากมีโควิดเนาะหลายปี สามสี่ ปีมาแล้วนะคะแต่เนี้ยเริ่มกิจกรรมวันนี้ค่ะมีความรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยเห็นคุณป้าคุณน้องๆทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีอาหารที่อร่อยอร่อยสี่ภาคนะคะ
กินแคบหมูนะ
ตอนนี้ตัวแทนอาหารภาคเหนือกำลังแนะนำเมนูอาหารอยู่นะครับ
แคบหมูนี่ก็คัดสรรมาจากร้านตีลำที่
ต่อไปก็เป็นอาหารภาคอีสานนะครับ อีกเมนูหนึ่งของภาคใต้นะครับ
นี่ นี่แกงยั่วแกงยั่วเคยกินมา ยกบวย
ต่อไปน้องๆอาสมศิลป์ก็จะเริ่ม
หลายหลายครั้งแล้ว
ทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงวัยแล้วนะครับ
ครั้งนี้อาจจะมีพี่ๆที่เคยรู้จักหนูได้รู้จักได้เจอกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลายหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้อาจจะมีพี่ๆที่เคยรู้จักหนูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีบางคนที่วันนี้เพิ่งได้เห็นค่าหน้าตากันเนาะอ่ะวันนี้นะคะ หนูชื่อชมพู่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากสถาบันอาสมศิลป์นะคะ อ่า ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีทีมงานมาด้วยนะคะ ก็คืออ่าหัวหน้านะคะผู้จัดการโครงการนะคะพี่โจอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีอ่าหัวหน้าอีกคนนึงนะคะพี่นนท์นะคะ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการนะคะ แล้วก็มี นักร้องของเรานักร้องเสียงดีพ่อหนุ่มคนนั้นนะคะพี่หยกนะคะ และก็มีฟาติมาค่ะด้านหลังนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ มีแขกรับเชิญนะคะ จากวัดท่าพูนมาด้วยนะคะพี่อ้วนและพี่เปียกค่ะ ต่อไปหนึ่งครั้ง อ่ะน้องเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ต่อไปหนึ่งครั้ง เออเออตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือตบมือหนึ่งชุด
น้องๆจากอาสมศิลป์ก็พาผู้สูงวัยออกกำลังกายนะครับ ก่อนจะเข้ากิจกรรมต่อไปนะครับ
ถูกแล้วเอถูกแล้ว อ่า เอ็นไปทางขวา นับหนึ่งสองสามสี่ห้า
กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรม แต่งกายประจำภาคนะครับ แต่ละภาคก็มาประกวดแข่งขันกันนะครับ
นะคะทุกท่านเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมีโฟโฟอยู่ไหนเจ้าโฟโฟ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขอพื้นที่ตรงกลางนี้นะจ๊ะเป็นฟอร์ อ่า ฟอร์มาฟอร์
ตอนนี้ผู้เข้าประกวดก็แสดงความสามารถให้คณะกรรมการเห็นนะครับ เพื่อจะได้ประกอบในการตัดสินว่าใครจะได้ รับรางวัลชนะเลิศนะครับ
ป้าหนูพิน ส่งลุงแสงส่งเข้าประกวด พี่กวางพรพี่กวางนิติส่งเข้าประกวด และสุดท้าย พี่ตูน ชมรมรุ่นใหญ่วัยเก๋าส่งเข้าประกวดจ้า กลับมาโพสท่าที่หน้าเวทีด้วยนะจ๊ะตอนนี้ ที่คณะกรรมการของเรานะคะที่ทางพี่โอ๊ตเชิญยิ้มนะคะตอนนี้
หลังจากผู้เข้าประกวดแสดงความสามารถเสร็จนะครับ ทำเอากรรมการหนักใจมากเลยนะครับไม่รู้จะตัดสินยังไง
คนนี้ผมตัดสินใจไม่ง่ายเลยเพราะแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆสาวๆขอเสียงปรบมือให้ คุณพี่กันครับ เป็นการลำบากใจมากเลย
ตอนนี้คณะกรรมการต้องขอให้ผู้เข้าประกวดแสดงความสามารถ
ความสามารถคืออะไร
เพิ่มเติมนะครับก่อนจะตัดสินใจ
เต้นเหรอ
ผลสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะเลิศนะครับ
ปรบมือให้พี่กัญญาด้วยครับ ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ
ต่อไปลำดับต่อไป เป็นภาคภาคภาคใต้ของ ดนตรีมา ขอดูท่าแบบท่าประจำตัวแบบสุดสุดเลยเลยท่าประจำตัว
แม่ อ้าวพี่ปุญญนุชนะครับเอาตัวมือ
ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาร่วมแสดงกิจกรรมนะคะแต่นี้เราขออนุญาตขอเชิญเชิญผู้เข้าชิงรางวัลนะคะขึ้นมาหน้าเวทีนะคะ
หลังจากได้รับรางวัลกันทุกคนแล้วครับ แล้วก็ต้องมาเดินโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้คณะกรรมการดูและผู้ชมดูนะครับ
อ่าชมหน้านะ สูงวัยสายแฟร์เลยค่ะคุณนายอุตส่าห์แต่งตัวกันมาอย่างสวยงามนะคะ อ่าเป็นกระป๋องเปล่านะคะกระป๋องเปล่า
เอาตัวมือ
มีมี
ร้อยจังหูร้อยจังหูเอาตัวมือ
อ่า
ถ่ายรวมไม่ถ่ายรวมกันอ่าต่อมือ
อ่า
หลังจากจบการประกวดก็ให้สทบ่าวกล่าวทักทายผู้สูงวัยนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้อง จริงๆคิดถึงคุณเต้นะครับเพราะว่ารุ่นบุกเบิกเนี่ยคุณเต้เนี่ยจะมานะครับบุกเบิกให้เรานะครับแต่คุณเต้ก็ติดภารกิจนะครับก็มีทีมงานก็ไม่เคยทิ้งนะครับ บอกอยู่ตลอดว่า คนในหมู่บ้านเรา บางครั้งจัดกิจกรรมเขายังถามว่าทำอะไรกันนะครับเพราะว่าความที่ไม่ค่อยที่จะสมาคมไม่ค่อยที่จะร่วมกิจกรรมโทษไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ากิจกรรมตรงนี้ต้องมีส่วนร่วมนะครับหนึ่งเวลา มาให้เวลากับเราเนี่ย เราก็ให้คืนนะครับ ให้คืนยังไงก็คือดูแล
หลังจากสทบ่าวกล่าวเสร็จแล้วครับต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมประกวดร้องเพลงนะครับ
ทำไม อยู่ไปเศร้าเหงาสวงยิ้มจะหาคู่ควรเดี๋ยวจะรู้คนไปไป เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งานกันเสียเธอหาวันไหนเอาไปก่อนกันให้พระหงชาอ่ะใครยังโสดอยู่ยกมือหน่อยเร็ว
เสือทับประตูขาน้องทับทองทับประทงที่ถ้วยเราไป สีมายัง คือลูก แป๊บเดียวแค่ดู
หลังจากจบการประกวดร้องเพลงนะครับ
หนึ่งนะครับการร้อง
ก็จะต้องมีผู้ชนะเลิศนะครับ
แตนแทนแต่ลันเช จะขอ กันรีบขอ อย่ารอพี่สายทองครับผม ขอเชิญขอเชิญอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญใครดี อ่ะขอเชิญ พี่เปียกจากพี่เปียกจิระค่ะ
บางพูดครับ โกรุ่นใหญ่ของเรานี่ขอเชิญพี่เปียกสายห้าวัดบางพูดใช่ไหม
อันนี้วัดท่าพูด
อ่าวัดท่าพูด ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เปียกมากครับขอบคุณครับ อ่า
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมดาวเต้นนะครับ ว่าใครจะได้ชนะเลิศนะครับ ก็ให้มีเด็กๆได้มีส่วนร่วมนะครับ
อ้าวพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย โอ้ย อ่า เราจะเต้นตั้งแต่ตอนนี้จนถึงบ่ายสามเลยนะฮะ
หลังจากจบการประกวดดาวเต้นเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะพาผู้สูงวัย ปล่อยแก่กันนิดนึงนะครับ สนุกสนานให้เต็มที่ครับ
แก้วใช่แล้วแก้วเตือน ให้ไป เยี่ยมเยือนบึงไม่เลือนไหม
หวานขนาดนี้ขอบ้างหน่อย
จากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริงเธอนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเธอ เมื่อมา
ครับงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับ วันนี้ก็ ทางเอกมิวสิคคอมก็ได้สร้างความบันเทิงให้กับ ผู้สูงวัย ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ